เอามานี่
เราต้องอัดคลิปอ่ะ ใครก็ได้
คลิปนะคะ โอเคค่ะ
มันจะได้จำท่าได้
ทำท่าได้นะคะ วันนี้มี การนอนนะคะบนการฝึกไปไหนคะนี่นอนฝึกไปไหนคะฝึก
ไปประเทศจีน
ประเทศจีนเนาะ ต่อด้วยประเทศอะไรคะ ต่อด้วยประเทศเดนมาร์กเหรอคะ ฝึกรำค่ะ นี่เขาฝึกนะคะ เก่งค่ะ นี่ ไม่ธรรมดาค่ะ นี่สวยค่ะ
แล้วมันก็ปัด
เป็นไปได้ไงคะโอ้โห
เท้าใหม่
ไปคนละด้านดิ
เก่งจังเลย นี่นะคะ อาบน้ำเสร็จนะคะ ก็รู้หน้าที่นะ ถูพื้นนะคะ ถูพื้นเสร็จ ก็ฝึกรำนะคะ ทำความดีนะคะ ช่วยคุณยายใช่ไหม
ทำไงวะ
เท้าไหนนี่ไงนี่ไง
คะ
โอ้โห
เอออย่างนั้นแหละ
ซูมซูมซูมเท้าเลย
คุณยายบอกว่าอะไรมอบห้องให้เลยใช่ไหมคะ อ๋อ มอบห้องให้เลย
มองไม่เห็น
อืม